สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป
สำหรับเรื่องนี้จะเป็นภาคต่อจากถังซานภาค ห้าจุดห้า นะครับ จะเป็นเรื่องราวของดาวฟาวหรัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถังซานส่งหลานชายสุดที่รักของเขาไปปฏิบัติภารกิจที่ดาวแห่งนี้ ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ โปรดติดตามกันยาวๆเลยนะครับ
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ณที่หุบเขาแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่อุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์เขียวขจี และมีพลังชีวิตที่หนาแน่น ลมพัดเบาๆท้องฟ้าแจ่มใสและมีเมฆบางๆ มีเส้นทางเดียวที่จะเข้าสู่หุบเขานี้ได้ เนื่องจากหน้าผาทั้งสองข้างทำให้ทัศนียภาพแคบลง จึงมีเพียงแสงจากท้องฟ้าส่องเข้ามาทางเดียวจึงเรียกว่าเส้นท้องฟ้า แต่ทว่าบนถนนที่ควรจะร้างแห่งนี้กลับมีผู้คนเข้าแถวกันอย่างเรียบร้อยไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดทุกคน วางมือขวาไว้บนหน้าอกของตนเองและกดไปที่หัวใจ ด้วยท่าทางเคร่งขรึมและศรัทธา กลุ่มคนได้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้ามาก มักใช้เวลาหลายนาทีจึงจะก้าวไปหนึ่งก้าว แต่ก็ไม่มีใครส่งเสียงดังเลยและทุกคนก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและเป็นระเบียบ ทีมนี้มีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งคือ มักจะประกอบด้วยผู้ใหญ่หนึ่งคนและเด็กหนึ่งคน เด็กๆเหล่านี้เห็นได้ชัดว่ามีอายุเพียงห้าหรือหกขวบ มักจะเงียบและมีสีหน้าเคร่งขรึม ยกเว้นบางช่วงที่ดวงตาของพวกเขาจะเปล่งแสงจ้าออกมาเล็กน้อย เมื่อพวกเขาหิวพวกเขาก็จะกินอาหารแห้งที่พกมาอย่างเงียบๆ เมื่อพวกเขารู้สึกกระหายน้ำ พวกเขาก็จะดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ที่อยู่ด้านหลังพวกเขา แต่ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ตาม ตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาเดินเข้าไปในช่องว่างที่แคบๆมือขวาของพวกเขาก็จะอยู่บนหน้าอกเสมอและจะไม่ยอมถูกวางลง ฟางหัวได้ยืนรอคิวมาเป็นเวลาสามวันสามคืนแล้ว แต่ทว่าเขาก็เป็นเพียงเด็กอายุห้าขวบเท่านั้น เนื่องจากเขาไม่สามารถพักผ่อนได้และทำได้เพียงก้าวเดินไปข้างหน้า ดวงตาของเขาจึงดูหมองคล้ำไปเล็กน้อยแล้ว แต่ในดวงตาลึกๆของเขายังคงมีความมุ่งมั่นโยกลุ่มของเขาได้ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งการมองเห็นที่ปกติของเขาแคบลงจู่ๆก็ชัดเจนขึ้น อากาศสดชื่นพร้อมกลิ่นหอมของพืชและดินพัดโชยเข้าหน้าของเขา ดูเหมือนว่าจะมีพลังพิเศษที่ชำระล้างจิตวิญญาณของเขากวาดล้างความเหนื่อยล้าทั้งหมดของเขาให้หายไปในพริบตา หุบเขานี้ราบเรียบมากมีเพียงหญ้าและพุ่มไม้แต่ไม่มีต้นไม้สูงทัศนียภาพอันกว้างไกลทำให้มองเห็นหุบเขาได้แทบจะทันที ทั้งกลุ่มก็ยังคงเป็นหนึ่งเดียวโดยมีคนตัวใหญ่คนหนึ่งเป็นผู้นำคนตัวเล็กคนหนึ่งและเดินหน้าต่อไป และจุดหมายปลายทางของพวกเขาก็คือพระราชวังอันงดงามท่ามกลางหุบเขา แม้ว่าพระราชวังหลักจะไม่อลังการมากนักแต่โครงสร้างไม้ทั้งหมดกลับดูเรียบง่ายและหนักแน่นมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตรกว้างสามร้อยเมตรมีสันเขาห้าสันและชายคาไหลลงมาด้านหน้ามีเสาไม้ขนาดใหญ่จำนวนสิบสองต้นทางเข้าหลักสูงหกสิบเมตรเปิดโล่งทั้งสองด้าน อาจารย์ฟาหัวเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆเขาด้วยความตื่นเต้น ผู้อาวุโสมีอายุราวๆหกสิบปีสวมเสื้อคลุมสีเทามีผมสีเทาสีดำขาว ยาวสยายลงมาบนไหล่เขาพยักหน้าให้ฟาหัวและทำท่าบอกให้เงียบ อีกวันหนึ่งในที่สุดฟาหัวและอาจารย์ของเขาก็มาถึงหน้าพระราชวังแล้วและขณะที่ฟาหัวเดินเข้าไปในธรณีประตูที่สูงด้วยความยากลำบากหัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้นอย่างไม่รู้ตัว พวกเขาเป็นเพียงสองคนที่เข้ามาในห้องโถงนี้และทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปพวกเขาก็เหมือนกลับมาถึงอีกโลกหนึ่งในใจของฟาหัวมีเสียงต่ำๆดังก้องขึ้นมาอย่างอธิบายไม่ถูกในปีสองสองศูนย์หนึ่งของปฏิทินยุคน้ำแข็งบรรพบุรุษของเราฟาสู้ได้รับพรจากพระเจ้าและได้รวบรวมรหัสแรกของมนุษยชาตินั่นคือจุดเริ่มต้นของกฎทั้งหมดสิบปีต่อมาบรรพบุรุษของเราเทียนซิงได้รับพรจากพระเจ้าและได้รวบรวมรหัสที่สองนี่คือหนังสือแห่งคำทำนาย บรรพบุรุษของเราหยานอูได้รวบรวมรหัสที่สามหนังสือแห่งคำพูดและจิตวิญญาณซึ่งเป็นรหัสศักดิ์สิทธิ์หลักสามรหัส ฟาสู้เทียนชิงและหยานอูเป็นที่รู้จักในการรวมว่าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามในปีสองสองหนึ่งสามของปฏิทินยุคน้ำแข็งฟาสู้ได้ก่อตั้งพระราชวังแห่งรหัสและก่อตั้ง อาณาจักรต้นไม้ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการปลดปล่อยมนุษยชาติอย่างค่อยเป็นค่อยไปจากเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณซึ่งมนุษย์เป็นข้ารับใช้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ ในทศวรรษต่อมาสงครามได้เกิดขึ้นระหว่างอาณาจักรต้นไม้ อาณาจักรเสรีที่ควบคุมธาตุต่างๆและอาณาจักรวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ผสานรวมความสามารถของปีศาจและภูตวิญญาณ บรรพบุรุษของเราหยานอูไม่เต็มใจที่จะดำเนินสงครามที่นองเลือดมากเกินไปต่อไป เหตุการณ์พระราชวังแห่งรหัสจึงเกิดขึ้นและเขาพ่ายแพ้ รหัสศักดิ์สิทธิ์จึงสูญหายไป บรรพบุรุษของเราเทียนซิงเสียใจกับการตายของหยานอูและออกจากอาณาจักรต้นไม้เขาปิดผนึกรหัสคำทำนายและทำนายครั้งสุดท้ายว่าอีกสามร้อยปีต่อมาทวีปนางฟ้าที่ปกครองโดยปีศาจและภูตวิญญาณและเผ่าพันธุ์ข้าราชบริพารทั้งหมดรวมถึงมนุษย์จะถูกทำลายในปีที่สองสองเจ็ดเจ็ดของยุคน้ำแข็งฟาสู้ได้ใช้ชีวิตของเขาเองเพื่อที่จะรวมรหัสทั้งสิบสองรหัสเข้าด้วยกันซึ่งเรียกว่ารหัสศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองรหัสภายใต้พลังของรหัสศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองรหัส เด็กแรกเกิดในอาณาจักรต้นไม้สามารถไปที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้เมื่ออายุหกขวบหรือรับรหัสศักดิ์สิทธิ์ ในปีสองห้าศูนย์หนึ่งของยุคน้ำแข็งดาวเคราะห์น้อยได้พุ่งชนทวีปนางฟ้าซึ่งเป็นทวีปเดียวบนดาวฟาวรันหลังจากคำทำนายครั้งสุดท้ายของเทียนซิงบรรพบุรุษของอาณาจักรต้นไม้เราปีศาจและภูตวิญญาณผู้ทรงพลังได้รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะกันไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดเพื่อต้านทานแรงกระแทกและป้องกันการทำลายล้างโลกแต่ทว่าทวีปนางฟ้าก็ถูกฉีกออกเป็นหกทวีปพร้อมกับดาวเคราะห์น้อยที่แตกหักทวีปเหล่านี้ถูกเรียกว่าหกภูมิภาค การทำลายล้างทางระบบนิเวศและการพัฒนาที่แปลกประหลาดทำให้เกิดมหาสมุทรเจ็ดแห่งที่เรียกว่าทะเลเจ็ดสี ทะเลเจ็ดแห่งและหกภูมิภาคเรียกรวมกันว่าดินแดนมหัศจรรย์ยุคน้ำแข็งสิ้นสุดลงและยุคมืดก็เริ่มต้นขึ้นปีนั้นยังเป็นที่รู้จักในฐานะปีแรกแห่งยุคมืดอีกด้วย ตั้งแต่ปีที่สามจนถึงปีที่ยี่สิบเจ็ดของปฏิทินยุคมืดผู้ปกครองคนใหม่ของอาณาจักรต้นไม้ฟาเจิ้นได้นำเศษซากของอาณาจักรต้นไม้มาก่อตั้งอาณาจักรแห่งกฎซึ่งเป็นหนึ่งในหกอาณาจักรเขาใช้จุดเริ่มต้นของกฎทั้งหมดและสิบสองคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นพื้นฐานในการก่อตั้งอาณาจักรแห่งกฎ นี่คืออาณาจักรแห่งกฎ สำหรับอาณาจักรแห่งอิสรภาพครอบครองอาณาจักรหนึ่งที่มีชื่อว่าอาณาจักรเงินคราม อาณาจักรแห่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ครอบครองอาณาจักรหนึ่งที่มีชื่อว่าอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามอาณาจักรของมนุษยชาติปีศาจและภูตวิญญาณได้รับความสูญเสียอย่างหนักในภัยพิบัติและสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งทั้งหมดก็ตายไปเหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นทั้งสามอาณาจักรที่เหลือถูกครอบครองโดยมารปีศาจและอสูร หกเขตแดนถูกสร้างขึ้นในเบื้องต้น เสียงอันกระตุ้นจิตใจยังคงอยู่ในใจของฟาหัวเป็นเวลานาน เมื่อเสียงสุดท้ายหายไปทุกสิ่งเบื้องหน้าของเขาจึงชัดเจนขึ้น ห้องโถงขนาดใหญ่และเรียบง่ายทำด้วยไม้ทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้บอบบางนักดูเหมือนว่ามันประกอบด้วยต้นไม้ยักษ์หลายต้นที่มีรากพันกัน ความยิ่งใหญ่อลังการของที่นี่ได้รับการสนับสนุนด้วยเสาไม้ที่หนาแต่เรียบง่ายและตรงกลางห้องโถงมีกระดาษสีขาวแผ่นหนึ่งแขวนอยู่ตรงนั้นมีรัศมีสีทองจางๆเป็นระลอกและมีเส้นสีทองจางๆพาดอยู่บนกระดาษแต่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนใช่แล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นแม้ว่าฟาหัวจะยังเด็กอยู่แต่หัวใจของเขากลับตื่นเต้นอย่างมากในขณะนี้ เสียงที่เคยก้องอยู่ในหูของเขาก่อนหน้านี้กำลังบอกเล่าประวัติศาสตร์ของอาณาจักรแห่งกฎและที่มาของรหัส เขาจำได้อย่างชัดเจนว่าครั้งหนึ่งอาจารย์ของเขาบอกว่าหลังจากที่อาณาจักรแห่งต้นไม้เข้าควบคุมอาณาจักรแห่งกฎแล้วแต่ว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบสองเล่มก็ถูกแบ่งออกเป็นสิบสองหน้าภายใต้การนำทางของต้นกำเนิดแห่งกฎทั้งมวลพวกมันล่องลอยไปสู่ทุกมุมของทวีปแห่งอาณาจักรแห่งกฎซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หน้าและครบหนึ่งร้อยสิบสี่พระราชวังตราบใดที่บุตรหลานของอาณาจักรแห่งกฎยังมีอายุก่อนอายุหกขวบพวกเขาก็จะสามารถรวมหนังสือของตนเองได้ภายใต้การส่องสว่างของหน้าหนังสือศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ในขณะนี้พระราชวังที่พระอาจารย์นำมาประดิษฐานหนังสือปัญญาหน้าที่เจ็ดในบรรดาหนังสือทั้งสิบสองเล่มไว้ ฟาหัวจงเข้ามาเถิดมาอาบแสงพระสิริมงคลแห่งคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ฟาหยุนกระซิบกับเด็กกำพร้าที่ชื่อฟาหัวซึ่งเขารับเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กฟาหัวเดินเข้าไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัวสองสามก้าวเงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่หน้าหนังสือที่เจ็ดของหนังสือแห่งปัญญา รัศมีสีทองอันอ่อนนุ่มทอดลงมาจากท้องฟ้าดุจมือของแม่คอยปลอบประโลมร่างกายของเขาอย่างอ่อนโยนฟาหัวรู้สึกเพียงว่าทั้งร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มด้วยลมหายใจอุ่นๆราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะระเหิดออกมา ดวงตาของเขากลายเป็นสีทองในขณะนี้และผมสีดำของเขาก็ปลิวไสวในสายลม ใบหน้าหล่อๆตัวน้อยนั้นแสดงออกถึงความประหม่าเล็กน้อยแต่กลับมีความตื่นเต้นมากกว่าเพราะเขาได้เห็นความมหัศจรรย์ของรหัสนั้นจึงทำให้เขายิ่งปรารถนามันมากยิ่งขึ้นเขาพึมพำกับตัวเองนี่ต้องเป็นประมวลกฎวิธีปฏิบัติทางกฎพลังงานอันอบอุ่นพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างรุนแรงเหมือนกับแม่น้ำแยงซีที่ไหลเชี่ยวไหลไปตามหลอดเลือดไปยังมือซ้ายของเขา มือซ้ายของฟาหัวยกขึ้นอย่างไม่รู้ตัวราวกับจะหลุดออกจากเปลือกหอยและมีชั้นทองบานสะพรั่งบนฝ่ามือของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะร้องออกมาเบาๆและมองดูฝ่ามือของเขาอย่างใจร้อน หนังสือเล่มเล็กปกแข็งสีทองเข้มปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา เมื่อเขาเห็นมันครั้งแรก ความรู้สึกเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ก็วิ่งผ่านจิตใจของเขาทันทีราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาบนหนังสือเล่มเล็ก มีคำทองคำโบราณสามคำปรากฏขึ้น ฟาหัวขยี้ตาด้วยมือขวา เพราะกลัวว่าจะมองเห็นผิด ใช่ เขาอ่านถูกแล้ว คำสามคำนั้น ตัวอักษรสีทองทั้งสามตัวนั้นคือ เจ้าหน้าที่กฎ แต่ทว่าในบรรดาตัวหนังสือทั้งสามตัวนี้ มีเพียงตัวแรกเท่านั้นที่เปล่งประกายอย่างส่องสว่าง นั่นหมายความว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฟาหัว ได้กลายมาเป็นเจ้าหน้าที่แห่งกฎระดับเริ่มต้น โดยทั่วไปจะมีสองสถานการณ์ เมื่อหนังสือถูกปลุกขึ้นมา หนึ่ง นั่นก็คือเป็นผู้รับผิดชอบกฎ และอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่แห่งกฎ หรือผู้บังคับใช้กฎ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างทั้งสองสถานการณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่เป็นผู้รับผิดชอบกฎ และมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ได้รับพรจากตามธรรมชาติ และได้รับความโปรดปรานจากพระราชวังให้เป็นผู้บังคับใช้กฎ ผู้บังคับใช้กฎจะได้รับพลังอำนาจอันทรงพลังของประมวลกฎอันศักดิ์สิทธิ์ ส่วนผู้รับผิดชอบกฎก็ยอมรับกฎของพระคัมภีร์และปฏิบัติตามคำสั่ง ผู้รับผิดชอบกฎจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต และจะยังคงมีความสามารถบางประการของประมวลกฎด้วย แต่ทว่า ผู้บังคับใช้กฎจะสามารถเลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่สูงกว่าได้ ด้วยการฝึกฝนความสามารถและการทำงานหนักของตนเอง พัฒนาไปสู่จุดสูงสุดของโลกใบนี้ ท่านอาจารย์ ฟ้าหัว หันกลับมาและมองไปที่ฟาหยุนด้วยความตื่นเต้น ฟาหยุนยิ้มให้เขาและทำท่าบอกให้เขาเงียบไว้ เมื่อเขาเหยียดมือซ้ายออกแสงสีทองก็ไหลออกมาเป็นชั้นๆ มีหนังสือที่หนาปรากฏออกมาอย่างชัดเจน แสงสีทองกระจายไปทั่วและบนหนังสือของเขา ยังมีคำสีทองสามคำด้วย นั่นก็คือผู้บังคับกฎและคำสามคำนี้ก็สว่างขึ้นแล้ว รหัสถูกเปิดออกอย่างเงียบๆ ราวกับเสียงสะท้อนของหน้าที่เจ็ดของคัมภีร์ปัญญาธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในอากาศ แสงสีทองไหลออกมาเพื่อรองรับร่างกายของเขาและฝ้าหัว ในช่วงเวลาต่อมาหน้าที่เจ็ดของคัมภีร์ปัญญาธรรม ก็ฉายแวบขึ้นและพวกเขาก็หายไปจากพระราชวัง คนต่อไปที่อยู่ด้านหลังก็เดินเข้ามาและทำพิธีปลุกเสกอันศักดิ์สิทธิ์เพื่ออาณาจักรแห่งกฎและเป็นระเบียบต่อไป ในอีกอาณาจักรหนึ่ง มีเสียงกรีดร้องด้วยความกลัวหลานเก๋อไม่สามารถที่จะช่วยได้ เพราะขณะนี้เขาอยู่สูงบนท้องฟ้า และทุกสิ่งใต้เท้าเขาเหมือนอยู่ห่างไกลมาก เขามีอายุเพียงห้าขวบเท่านั้น และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้ เอาล่ะลูกชาย เจ้าเงียบๆหน่อยเถอะ เจ้าตะโกนมาตั้งนานแล้ว ชายที่นั่งข้างเขา ซึ่งสวมชุดคลุมหรูหรามีใบหน้าสง่างาม กล่าวด้วยความไม่พอใจในระดับความสูงนี้ มีรัศมีสีเขียวจางๆล้อมรอบร่างกายของพวกเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ